สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ อาจารย์ จะให้พวกเราได้ทำกราฟนะคะ ต่อจาก สัปดาห์ที่แล้วเนาะครั้งนี้เป็นครั้งที่ ห้านะคะ อ่าก็เข้ามาที่ Google Chart เอ พี ไอ เหมือนเดิมนะคะ สัปดาห์ที่แล้วที่พวกเราทำไปก็คือกราฟหุ้นนะคะ กราฟหุ้นซึ่งเราเรียกข้อมูลจาก Google Sheet นะคะ Google Sheet เอามาใส่ใน Google Site ทีเนี้ยวันนี้นะคะ อ่า นอกจากที่พวกเราอ่าจะดึงข้อมูลจาก Google Sheet นะคะ มาใส่ใน Google Site โดยการใช้กราฟ Google Chart นี้เนาะ อาจารย์ก็จะให้เราอะค่ะสร้าง Google Form ขึ้นมานะคะ Google Form แล้วก็แสดงข้อมูล จากการตอบคำถามของผู้คนใน Google Form อะค่ะ มาเป็นกราฟนะคะ ซึ่งจริงๆ Google Form เวลาเราทำแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะ แสดงข้อมูลเป็นลักษณะกราฟในหน้าหลังบ้านของ Google Form ได้เลย แต่ว่าถ้าเป็นกราฟที่เอ่อ ลึกๆ หรือกราฟที่แปลกๆ อะไรเงี้ยค่ะ Google Form ก็ไม่ได้จะแสดงได้เนาะเพราะ Google Form เท่าที่รู้ก็คือว่ามันจะโชว์ข้อมูลเฉพาะลักษณะของกราฟวงกลมกราฟแท่งนะคะ ประมาณนี้เนาะ Google Form ทีนี้กราฟที่จะมาสอนในวันนี้ก็คือ Bubble Chart นะคะ ครั้งที่แล้วเราสอนไปคือ Candlestick Chart เป็นกราฟหุ้นนะคะ กราฟหุ้นมีข้อมูลที่จะต้องใส่ สี่ มิติก็คือราคาเปิดนะคะ ราคาปิด แล้วก็ราคาสูงสุด ราคาต่ำสุดแล้วเนี่ยนะคะ แล้วก็วันที่นั้นๆ หรือวันนั้นๆนะคะ นี่คือข้อมูล Candlestick นะคะ ใส่ข้อมูลไปทั้งหมด ห้า คอลัมน์ ทีนี้กราฟ Bubble Chart Bubble Chart เนี่ยเป็นกราฟฟองสบู่คล้ายๆ Scatter Chart เป็นกราฟจุดนะคะ ซึ่งจะต้องใช้แกน x แกน y ในการพิกัด จุดลงไปในกราฟเนาะ แกน x แกน y นะคะ แกน x แกน y แกน x ก็คือแนวนอน แกน y ก็คือแนวตั้งนะคะ เมื่อมีตัวเลขสองตัวก็จะพิกัดลงไปในในกราฟนั้นๆได้ ทีเนี้ย ถ้าเป็น Bubble Chart เนี่ยมันจะ มีลักษณะของความเล็กความใหญ่ของจุดด้วยนะคะ ถ้าสังเกตดูวันนี้สีแดงเล็กๆ สีน้ำเงินใหญ่ๆ สีส้ม นะคะ แล้วก็มันยังสามารถที่จะแสดงสีสันของจุดแต่ละจุดได้ด้วย หรือว่าเป็นหมวดเป็นหมู่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลที่เรา พอตลงไปในกราฟมันจะเห็นหลายมิติมากเลย เห็นมิติของการตัดกันของจุดแกน x แกน y พิกัดตรงนั้น เห็นลักษณะของสีที่เกิดขึ้นว่ามันอยู่ประเภทไหนหมวดไหน เห็นลักษณะของ ขนาดของวงกลมนะคะที่มันพิกัดอยู่ แล้วก็มันยังโชว์ ไอ ดี อยู่ในตัวของมันเองด้วยนะคะ ที่เป็นชื่อตรงนี้ที่เราเห็นนะคะ ทีนี้ข้อมูลมีประเภทอะไรบ้างที่จะต้องใส่นะคะ อย่างที่อาจารย์บอกมันมีหลายมิติหลายคอลัมน์ ไอ ดี เป็นคอลัมน์แรกนะคะ ไอ ดี เป็นคอลัมน์แรก จะเป็น ไอ ดี จะเป็นชื่อจะเป็นอะไรก็ได้นะคะ สั้นๆเนาะไม่ยาวมากนะคะ อย่าให้ซ้ำกัน character ของ ไอ ดี ก็คือต้องไม่ซ้ำกัน อันต่อไปเป็นแกน x นะคะ แกน x อันต่อเป็นตัวเลขนะคะ อันต่อไปเป็นแกน y เป็นตัวเลขนะคะ ที่จะทำให้เกิดจุดตัดนั่นเองบนกราฟ อันต่อไปเป็นหมวดหมู่นะคะ เป็นข้อความนะ เป็นหมวดหมู่ เพราะฉะนั้นข้อความจะต้องไม่ยาวมากนะคะ ข้อความต้องเป็นเป็นลักษณะของเป็นหมวด เป็นหมู่ เป็นคำนะคะ เป็น word เป็น word นะคะ อันสุดท้ายก็คือตัวเลขที่จะให้เห็นขนาดของจุดที่เกิดขึ้น ถ้าเลขมันมากวงกลมหรือจุดที่เกิดขึ้นก็จะเป็นวงใหญ่นะคะ ถ้าเลขน้อยก็วงก็จะเล็กลงไปตามเลขที่มันมีอยู่คอลัมน์สุดท้าย เพราะฉะนั้นเราจะใช้ทั้งหมด ห้า คอลัมน์นะคะ ห้า คอลัมน์ ห้า คอลัมน์ ดังนั้นเดี๋ยว อาจารย์จะให้เราสร้าง Google Form เพื่อที่จะเก็บข้อมูลนะคะ ห้า คอลัมน์นี้เนาะ ห้า คอลัมน์นี้ อ่า เริ่มเลยไปที่ Google Drive ของเรา คลิกคำว่าใหม่ แล้วก็ฟอร์มนะคะ สร้างฟอร์มใหม่เลย เป็นข้อมูลสินค้าสมุนไพรแล้วกันนะคะ แบบฟอร์มสำหรับ รวบรวมข้อมูล สินค้า เครื่องสำอาง สมุนไพร ไทย อ่า อันแรกอาจารย์ก็อยากจะให้ใส่ ชื่อของสมุนไพร ชื่อของเครื่องสำอางนั้นๆนะคะ เอาแบบสั้นๆนะเนาะไม่ต้องยาวนะคะ เป็นการเขียนชื่อลงไปนะคะ อัน ช่องที่สอง เอาราคา ราคาสินค้า เป็นการใส่ ตัวเลขนะคะ เป็นการใส่ตัวเลข ช่องที่สามเป็นปริมาณ ของสินค้านะคะ คือสินค้า มันจะมีน้ำหนักว่ามันกี่ มล หรือว่ากี่กรัมนะคะ กี่ มล หรือกี่กรัม ก็เป็นการคีย์ข้อมูลตัวเลขลงไปเช่นเดียวกัน อันที่สี่หมวดหมู่ค่ะ หมวดหมู่ ของสินค้า ถ้าเป็นหมวดหมู่เนี่ยเป็น dropdown list ได้เพราะว่าเป็นประเภทนะคะ dropdown list ก็คือตัวเลือกนั่นเอง ตัวเลือก เอา เอาเป็นสำหรับใบหน้าหมวดหมู่ใบหน้า ใบหน้า ร่างกาย ศีรษะ ปาก มีอะไรอีก เช่นใบหน้าก็สบู่ล้างหน้า ครีมทาหน้า แป้งทาหน้า แป้งพับอะไรเงี้ยค่ะเซรั่มทาหน้า ร่างกายก็เช่นสบู่ทาสบู่ ถูตัว โลชั่นทาผิว อะไรแบบนี้ค่ะ ศีรษะก็แชมพู ครีมนวด hair tonic โลชั่นใส่ผมอะไรอย่างนี้นะคะ ปากก็อย่างเช่นยาสีฟัน mouth spray นะคะ ประมาณนี้ เอาหมวดหมู่ประมาณสี่อย่างเนาะ แล้วก็ คำถาม อีกอันหนึ่งคือเราลองนับดูว่าจำนวนชิ้น จำนวนชิ้น ที่วาง บนชั้นวาง ที่ขายอยู่อะค่ะ บนชั้นวาง ที่ขายอยู่อะ มีประมาณกี่ชิ้น ประมาณเรานะคะ ประมาณกี่ชิ้น อ่าใส่เป็นตัวเลขนะคะ อ่า แล้วก็ ถ้าถ่ายรูปได้ ถ้าถ่ายรูปได้ ก็ถ่ายรูปมาด้วย แนบรูปมานะคะ อันนี้เป็นภาพ แนบภาพ แนบภาพนี่เราจะใช้เป็นลักษณะอัปโหลดไฟล์ อ่า แบบนี้นะคะ คลิกดำเนินการต่อ ภาพนี่แนบได้กี่ภาพ ก็เอาภาพหนึ่งก็พอนะคะ ตัว ขนาดของภาพเอาขนาดสูงสุดสักเท่าไหร่เอา สิบ เอ็ม บี แล้วกันเผื่อว่ามัน ถ้าถ่ายไม่ได้ก็ไม่ต้อง เก็บภาพ แต่ถ่ายได้ก็เก็บนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ติ๊กคำว่าจำเป็นนะถ้าอันไหนที่ เก็บข้อมูลไม่ได้เราก็ ไม่ต้องติ๊กคำว่าจำเป็น อันไหนบังคับให้ตอบก็ติ๊กคำว่าจำเป็นนะคะ เสียงอาจารย์จะแหบๆนิดนึงนะ เหมือนเป็นหวัดนะคะอ่าทีนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราตั้งชื่อแบบฟอร์มนะคะ แล้วก็บอกว่าเป็นเป็นเป็นของใครนะ ใส่ชื่อเล่นเราลงไปเติมไปด้วยนะคะ จะได้ไม่ซ้ำกัน กดส่งค่ะ อ่าได้แบบฟอร์มมาแล้วนะคะ คัดลอกอืม แล้วเดี๋ยวเอาไปส่งเอาไว้ด้วยนะคะ ส่งให้อาจารย์ดูด้วยว่าเราทำแบบฟอร์มแบบนี้ เดี๋ยวอาจารย์ขอวางลิงก์ไว้ก่อน ขั้นแรกมาสร้างแบบฟอร์มก่อนนะคะ เดี๋ยววางลิงก์ไว้ก่อน ได้แบบฟอร์มมาแล้วนะคะ ไหนลอง test ดูซิ ลอง test ดูซิ เอาแบบฟอร์มมา test นะคะอ่าลองกรอกข้อมูลลงไป กรอกข้อมูลลงไปสักสองรายการนะคะ ชื่อเครื่องสำอางเซรั่ม เซรั่มใบไผ่ ราคาสองร้อยเก้าสิบเก้า ปริมาณสามสิบมิลลิลิตรแต่เราไม่ต้องเขียน ml นะคะสามสิบ เฉยๆนี่แหละ กรัมหรือ ml มันใกล้เคียงกันอะสำหรับใบหน้า ชั้นวางที่วางอยู่ประมาณห้าสิบชิ้น รูปภาพตอนนี้ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ กดส่ง ได้ข้อมูลมาแล้ว ใส่ข้อมูลไปอีกสักอย่างหนึ่ง เจลอาบน้ำมะลิ ราคาสินค้า แปดสิบเก้า ปริมาณ ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร หมวดหมู่สำหรับร่างกาย จำนวนชิ้นที่วางอยู่ประมาณยี่สิบชิ้น กดส่ง อันนี้ค่ะเป็นการใส่ข้อมูลเข้าไปนะคะ อันนี้เราก็จำลองก่อนก็ได้นะคะ จำลองก่อนค่ะ เมาส์สเปรย์ สมุนไพร ราคา ห้าสิบเก้า ปริมาณห้าสิบกรัม ห้าสิบมิลลิลิตร โทษ สำหรับปาก จำนวนชิ้นประมาณ สามสิบชิ้น ภาพไม่เพิ่มนะ ยังไม่เพิ่ม อ่า อาจารย์จะใส่สักสี่อันนะคะ เพราะว่ามีสี่สีสี่ประเภทเนาะ อีกอันนึงก็ อ่า แชมพูปิดผมขาว แชมพู ปิด ผมขาว ราคา ร้อย เก้าสิบเก้า ขนาด ห้าร้อยมิลลิลิตร ตัวเลือกเป็นศีรษะ จำนวนที่วางเยอะหน่อย อันนี้สัก ประมาณร้อยขวดนะคะ กดส่ง อันนี้ใส่ข้อมูลคร่าวๆนะคะ ลองใส่ข้อมูลดู ทีนี้พอใส่ข้อมูลไปแล้วเรามาดูในฟอร์มที่เกิดขึ้น จะเห็นว่าเกิดการตอบกลับนะคะ เห็นไหมสี่รายการ พอคลิกเข้ามาในนี้นะคะ มันก็จะเห็นถึง ข้อมูลที่ถูกใส่มานะคะ ข้อมูลที่เป็นข้อความ ที่ใส่มา จะโชว์เป็นรายการข้อความเลย อันนี้คือหลังบ้านของ Google Form ที่เราสร้างฟอร์มไว้นะคะ ราคานะคะ ปริมาณ เห็นไหมคะ แล้วก็หมวดหมู่นะคะ หมวดหมู่มันแสดงเป็นกราฟวงกลมนะคะ กราฟวงกลม อย่างละหนึ่งก็โชว์สัดส่วนให้เห็นด้วยว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนชิ้นที่วางอยู่บนชั้นวางนะคะ ข้อมูลพวกนี้ ห้า มิตินี้เดี๋ยวอาจารย์จะเอาไปทำ Bubble Chart ทีนี้เวลาจะเอาไปทำ Bubble Chart มันจำเป็นจะต้องมี Google Sheet นะคะ Google Form เนี่ย เวลาเราเก็บข้อมูลมาแล้วเราสามารถที่จะ generate เป็น Google Sheet ออกมาได้เลยนะคะ คลิกไปตรงคำว่า ลิงก์ไปยัง Sheet นะคะ กรณีที่เป็นฟอร์มใหม่ยังไม่เคยมีชีตอยู่ เราก็เลือกสร้าง Spreadsheet ใหม่นะคะ ตั้งชื่อ ตั้งชื่อก็ตั้งชื่ออัตโนมัติตามชื่อของ Google Form นี้แหละเนาะ จากนั้นก็กด สร้างนะคะ ด้านบนตรงนี้ มันก็จะทำการ generate ไฟล์ Google Sheet ให้กับเรานะคะ ขั้นแรกเมื่อเรามี Google Sheet แล้ว อย่าลืมที่จะทำให้ Google Sheet นี้เผยแพร่ข้อมูลได้ คือไปที่ไฟล์ แชร์ แล้วก็เลือกแชร์กับผู้อื่นนะคะ เลือก ตรงนี้เป็น ทุกคนที่มีลิงก์นะคะ เข้าถึงได้โดยให้สิทธิ์เป็นผู้ดูได้ผู้อ่านได้นะคะ แล้วก็เสร็จสิ้น ทำการแชร์ไฟล์ก่อนเลย ไม่งั้นมันก็จะไม่สามารถดึงข้อมูลเหล่านี้ไปทำ Google Chart ใส่เอาไว้ใน Google Site ได้นะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามีข้อมูลแล้ว ใน Google Form เนี่ยเขาจะมีการประทับตาด้วยเห็นไหมคะ ประทับไม่ใช่ประทับเวลา <laughs> ไม่ใช่ประทับตา ประทับเวลาด้วยนะคะ เวลาของการตอบใน Google Form แล้วก็จะมีข้อมูลที่เราพิมพ์ลงไปทั้งหมดเลย ซึ่งข้อมูลที่เราพิมพ์ลงไปเนี่ยค่ะ มีชื่อของเครื่องสำอางนะคะอาจารย์กำหนดว่าจะต้องไม่ซ้ำกันเนาะนั้นในกระบวนการพิมพ์ต้อง ต้องไม่ซ้ำกันนะคะ มีสินค้าที่เป็นราคาสินค้ากับปริมาณที่เป็นตัวเลขนะคะ มีหมวดหมู่นะคะ แล้วก็มีจำนวนชิ้นที่วางอยู่บนชั้นวางก็คือเป็นตัวเลข เพราะฉะนั้นเป็น pattern เดียวกันและกับข้อมูลที่จะเอาไปทำเป็นกราฟ Bubble Chart นะคะ อย่างที่บอกกราฟ Bubble Chart เนี่ย character ของเขาจะเหมือนกับกราฟจุดหรือ scatter นะคะ ที่พลอตลงไปในแกน x แกน y นะ แล้วก็ให้สีกับขนาดด้วยนะคะ รวมถึงบอก ไอ ดี หรือชื่อของมันให้เห็นด้วยในข้อมูลหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราต้องการข้อมูลทั้งหมด ห้า คอลัมน์นะคะ ตอนนี้เรามีแล้ว เรามีตามนี้เลย ดังนั้นวิธีการก็คือ เราจะทำคล้ายๆสัปดาห์ที่แล้ว คือดึงข้อมูลจาก Google Sheet มานะคะ ดึงข้อมูลจาก Google Sheet มา แล้วเอา มาแสดงเป็น Google Graph แต่ใช้ Bubble Chart นะคะ ใช้ Bubble Chart ทีนี้สัปดาห์ก่อนเรามีอยู่แล้ว ตัวอย่าง ใน Google Site ของเรานะคะ สัปดาห์ที่สาม สัปดาห์ที่สาม อ่า วาดกราฟใช่ไหมคะ วาดกราฟ จริงๆ อันนี้เป็นสัปดาห์ที่สามกับสัปดาห์ที่สี่นะคะ สามกับสี่ อันนี้สัปดาห์ที่ห้า เพราะว่าตอนนี้เราทำเป็นหลายกราฟเหมือนกันเนาะ นับเป็นสองสัปดาห์ อ่า เดี๋ยวอาจารย์จะเอาตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างของ โค้ดนะคะ ตรงนี้ไปใช้เลย แล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็น Bubble Chart เดี๋ยวขอ Copy ขอ Copy แล้วก็เพิ่มหน้าใหม่เป็น week ห้า สร้างกราฟ จากข้อมูล Google Form สร้างกราฟจากข้อมูล Google Form อาจารย์ก็ ฝังโค้ดเลย ตะกี้ copy มานะคะ จากกราฟหุ้นเมื่อกี้ เวลาจะเปลี่ยน เวลาจะเปลี่ยน อ่า เวลาจะเปลี่ยนจำได้อยู่ไหม เราจะต้องเปลี่ยนให้มันสอดคล้องกับ Google Sheet ไอ ดี ของเรา ตอนนี้เราเผยแพร่เป็นสาธารณะที่คนอ่านได้แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะ copy ลิงก์ไปได้นะคะ ลิงก์ที่ copy ไปก็เริ่มจากตัว เอช ที ที พี สิ้นสุดที่ก่อน slash edit นะคะ อันนี้คือลิงก์ของชีตของเรานะคะ copy ไปเลย ไปวาง ตรงไหนนะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเอา เอช ที ที พี ด้วย ยาวมาจนถึง ก่อนคำว่า slash gviz นะคะ ก่อนคำว่า slash gviz นะ อันนี้คือลิงก์ชีตนะคะ อ่า ไฮไลท์แล้วก็วางทับไปเลยค่ะ วางแทนที่ไปเลย พอวางเสร็จเรียบร้อย คอลัมน์ที่จะใช้งานมีคอลัมน์ไหนบ้าง ให้ พิมพ์อ้างอิงไปด้วยนะคะ คอลัมน์ที่จะใช้งาน ตอนนี้เรามีคอลัมน์ ชื่อมันก็คือ B คอลัมน์ C คอลัมน์ D คอลัมน์ E คอลัมน์ F นะคะ เพราะฉะนั้นเราใช้ ห้า คอลัมน์ B C D E F นะ ห้า คอลัมน์นะคะ ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนเป็น B อยู่ข้างอันแรก C D E แล้วก็อันสุดท้าย F ใช่ไหมคะเลื่อนมา ใส่คอมมา แล้วก็ F แบบนี้ เราจะใช้ B C D E F นะคะ ห้า คอลัมน์นี้นะคะ ในการ generate chart ชื่อของชีตนะคะ ชื่อของชีตตอนนี้มันเป็นคำว่าการตอบฟอร์มหนึ่ง แต่ใน coding ของเราเนี่ย ชื่อชีตมันเป็นชีตหนึ่ง มันไม่ตรงกันแบบนี้ เดี๋ยวมันจะหากันไม่เจอ ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนอะไรสักที่หนึ่งจะเปลี่ยนตรงนี้หรือจะเปลี่ยนตรงนั้นก็ได้นะ อาจารย์ขอไปเปลี่ยนใน ในนี้ละกัน เพราะมันเป็นภาษาไทย เดี๋ยวมันเอาไปใช้ไม่ได้นะคะ ขอเปลี่ยนชื่อของชีตที่มีการตอบแบบฟอร์มเป็นชีตหนึ่งเพื่อให้มันสอดคล้องกับ coding ที่เราอ้างอิงชีตหนึ่งในนี้ไปนะคะ ทีนี้ลักษณะของการโชว์เป็นกราฟเนี่ย เราจะโชว์เป็น Bubble Chart นะคะ แต่ตอนนี้ coding ตัวอย่างที่เราเอามาโชว์หลังคำว่า visualization เนี่ยค่ะ มันเป็น candlestick chart ดังนั้นเราจึงจะต้อง copy ตัวนี้ไปนะคะ copy bubble chart ไปวางตรง visualization นะคะ แทนคำว่า candlestick chart ทีนี้มีอีกจุดหนึ่งก็คือตัวที่เป็น อ่าเขาเรียกว่า Option ของ Option ของ chart นะคะ Option ของ chart Option ของ chart เนี่ย หรือลักษณะที่กราฟ เรียกเรียกใช้งานว่ามันจะต้องมี font size เท่าไหร่ แกน x ชื่ออะไร แกน y ชื่ออะไร title chart ชื่ออะไร อะไรเงี้ยค่ะ Option ของ chart คือส่วนที่มันตกแต่งกราฟหรือว่าขยายความตรงนี้ค่ะ ชื่อกราฟ แกน x แกน y ตรงเนี้ย อ่าแล้วก็ขนาดของฟอนต์เนี่ย ของกราฟเนี้ย เราให้ option เป็นเท่าไหร่ อันนี้สำหรับ Bubble Chart นะคะ นี่ก็บอก title ให้ใส่ชื่อของกราฟเป็นแบบนี้ยาวๆเลยนะคะ แกน x ให้ใส่ชื่อนี้นะคะ แกน y ให้ใส่ชื่อนี้นะคะ แล้วก็ Bubble Chart ที่เป็น text style ให้ใส่ฟอนต์เป็น สิบเอ็ด นะคะ อันนี้ก็คือ option นะ นี้เราเอาไปใส่ในโค้ดของเราด้วยก็ได้นะคะ ก็คือเราก็ใส่ไปก่อนคำว่า var data เนี่ย เพราะ option มันวางอยู่ตรงก่อนที่จะเริ่ม visualization ใช่ไหมคะ ตัว option chart ของตัวเนี้ย เราก็ copy ก็มาวาง วางให้เป็นที่เดียวกันก็ได้ ก่อน visualize นี้เราเปลี่ยนชื่อชาร์ตของเราเป็น อยู่ในฟันหนูนะคะ อย่าลบฟันหนูออกไปนะ กราฟ แสดง ราคาและปริมาณของสินค้าเครื่องสำอาง สมุนไพร อันนี้คือชื่อกราฟ แกน x แกน x แกน x ของเขาเป็น life ตัวนี้แกน x นะคะ expectory นะ expectory expectancy นะ ส่วนแกน y นะคะ แกน y เป็นตัวนี้เป็น rate เนาะ ดังนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะเปลี่ยนแกน x เป็นราคานะคะ แกน x เป็นราคา แกน y เป็นปริมาณนะของเรานะ เปลี่ยนให้สอดคล้องกับข้อมูลที่เราเก็บมา ราคาสินค้า นี้ปริมาณสินค้านะคะ ฟอนต์ bubble ก็เป็น สิบเอ็ด นะคะ ทีนี้ตรงคำว่า data ตรงนี้นะ ตอนวาดกราฟ data comma height สี่ร้อย เนี่ย มันคือเขาเรียกว่า option ที่เขาใส่เป็นความสูงของกราฟเลย แต่ว่าในตัวอย่างของ Bubble Chart เนี่ยค่ะ เวลาที่เราให้มันวาดกราฟเนี่ย เขาเรียก Data มา แล้วก็ใส่ตัวแปร Option ที่เรา set up ใน Option เอาไว้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจึงต้องปรับเป็นคำว่า Option นะคะ ตามเขา ตรงนี้นะ จากคำว่า high สี่ร้อย นะ นี่มันเป็นของ candlestick chart นะคะ ที่เรา copy code จากสัปดาห์ที่แล้วมาวาง เพราะฉะนั้นเราปรับนิดหน่อย ปรับนิดหน่อย ปรับเปลี่ยนตรงนี้นะคะ ปรับเปลี่ยนเอา option มาวาง ปรับเปลี่ยนตัวลิงก์ของ Google Sheet ของเรานะคะ ให้เป็นข้อมูล สินค้าเครื่องสำอางที่เราเก็บมาจาก Google Form ปรับเปลี่ยนคอลัมน์นะคะ ห้า คอลัมน์ที่เราใช้ให้อ้างอิงให้ตรง ก็คือมีชื่อของเครื่องสำอาง มีราคา มีปริมาณ มีหมวดหมู่ แล้วก็มีจำนวนชิ้นที่วางขายบน shelf โดยประมาณ เมื่อปรับเปลี่ยนครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลองคลิกถัดไป แล้วก็ให้มันโชว์ข้อมูลแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็จะมองเห็นว่าข้อมูลของเรามีข้อมูลอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวลองเซฟดูซิ บันทึกนะคะ เผยแพร่ กดเผยแพร่ กดดูข้อมูลหน้าเว็บไซต์ที่เผยแพร่ เลื่อนลงมาดู อ่า ถ้าข้อมูลเรามากกว่านี้นะคะ หมายถึงว่าอันเนี้ยข้อมูลเรามีแค่สี่อย่างเนาะ แค่มูลข้อมูลมีสี่อย่าง เราก็จะเห็นจุดเยอะๆเลยนะคะ ยิ่งยิ่งมีเยอะยิ่งจุดเยอะ จะเห็นได้ว่าเมื่อเราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ย เราก็จะมองข้อมูลเห็นถึง detail ของมัน เจลอาบน้ำมารีราคา แปดสิบเก้า ปริมาณ ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร หมวดหมู่ของสินค้าใช้กับร่างกายคือเป็นสีส้มนะคะจำนวนชิ้นที่วางบนชั้นวางประมาณ ยี่สิบ ชิ้น ยี่สิบ ชิ้นมันน้อยไง มันเลยเป็นจุดเล็กนะคะ อันนี้แชมพูวางอยู่บนชั้นร้อยชิ้น วงกลมมันก็เลยใหญ่นะคะ ราคาสินค้า ร้อยเก้าเก้านะคะ แล้วก็ปริมาณปริมาณเยอะหน่อยมันก็เลยอยู่ที่ความสูงสูงสูงคือห้าร้อยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือ Bubble Chart นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีคนกรอกข้อมูลเติมเข้าไปล่ะ เช่น เซรั่มหอยทากทองคำ ราคาร้อยห้าสิบบาท ปริมาณ ยี่สิบ มิลลิลิตร หมวดหมู่สำหรับใบหน้า วางอยู่บนชั้นวางประมาณ ห้าสิบ ชิ้น จริงๆเราเหมือนกับถ้าวางอยู่บนชั้นวาง ถ้าไปประยุกต์กับร้านค้าก็คือเหมือนมีในสต็อกนั่นแหละเนาะมีในสต็อกเท่าไหร่อะไรเงี้ยทีนี้เราลองมา refresh นะคะ เมื่อมีคนตอบเพิ่มเข้ามา อ่า เห็นไหมคะว่าหอยทากทองคำก็จะ ขึ้นมาในกราฟของเราเลยนะคะ เป็นข้อสรุปว่า เนี่ยเซรั่มหอยทากทองคำก็เป็นสีน้ำเงินเหมือนเซรั่มใบไผ่นะคะ เป็นหมวดเดียวกัน แต่ว่าอ่าราคาเนี่ยจะถูกกว่านะ เพราะแกนแนวนอนคือราคานะคะ แกนแนวนอนคือราราคาจะถูกกว่า ปริมาณก็ใกล้เคียงกันก็คืออันนี้ ยี่สิบมิลลิลิตร อันนี้ สามสิบมิลลิลิตร ความสูงมันก็เลยไม่ได้สูงนะคะ แต่แต่อยู่ที่หลักหลักสิบ mouth spray ห้าสิบมิลลิลิตร ราคาอยู่ที่ ห้าสิบเก้า บาทนะคะ คือความสูงที่มันจะขึ้นไปเนี่ย มันคือปริมาณของสินค้า ดังนั้นเราสามารถดูได้เลยว่าสินค้าอะไรที่มันปริมาณมากๆ ก็คือพวกแชมพูอะไรแบบนี้นะคะ มันก็จะอยู่บนๆหน่อยนะคะ สินค้าอะไรปริมาณน้อยๆ อยู่ต่ำๆ สินค้าอะไรที่ราคาแพงๆ อยู่ขวามือ สินค้าอะไรราคาถูกๆนะคะ ก็อยู่ซ้ายมือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมิติของ Bubble Chart ส่วนสีก็จะบอกว่ามันอยู่หมวดหมู่ไหนใช้สำหรับใบหน้าร่างกายปากหรือว่าศีรษะนะคะอ่าลองทำกันดูประมาณนี้นะคะ week นี้เนาะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็จะน่าจะออนไลน์เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าอาจารย์ก็จะได้อัดคลิปไว้ให้พวกเราดูย้อนหลัง เดี๋ยวตอนที่พวกเราได้สอบปฏิบัติ เราจะได้มีอะไรทบทวนย้อนหลังกันนะคะ ทุกคน ลองทำดูแล้วก็เวลาส่งก็ส่งสองอย่างนะคะ วันนี้ของ week นี้นะคือเราต้องส่ง Google Form ด้วยนะคะ ที่เป็นลิงก์นะคะ นะส่ง Google Form ที่เป็นลิงก์กับส่งหน้านี้ที่เราทำกราฟนะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ